มองเห็นเมฆแล่นปอง เช้านั้นสองละอองฝน ใจกังวลบ่มีต่อยเมฆลอยประยุมยาย หอนดีน้องหอนคือไฟ ดอกเผากลมบ่ละสมบ่ทันผ่าน มีอีกไฟลอยรอบด้านแต่ก่อนนั้นหากบอลลุง ฟังเสียงป่าดอกห้อง ปงสะเทือนทงกุลาหลวง พวกชาวนาก็เสียงดวงแล้วเตบนสิสู้กลาม ฟ้าสีครามซ้ำปนแรงเก่ากาแดงแทบทุกบอนละอุ้ยทั้งติดนี่สังหกร ท้องก็สอยสามบ่มีน้ำเศษนัง จุดบังไฟเราขึ้นป่าไปถ้วยทานประญาแทน เสริมนางแมวมีหมอแค้นดอกกอมพินโซน ยากปันใดกะต้นโสวังชื่อชูกวักน้องเพียง เอกราชสีลีสามัคคีปั๊มความในหนลองทองเทียนไทย อีสันเลนไตมีงานไม่ขอโสชม บ่ลังโลทันการพัฒนาสิภาคาว จากสำเนาเข้าในเรื่องการเทศเสียงประยุกต์ใหม่ ละ โอ้ยกันบ่แก่ง ให้เติมไฟ ท่านบ่ใส่ให้เตือนแก้ว โยมฟังและ ให้ละตอง เอาเดินโยม นอนนอนนอนละ นอน เดิน เอาปากกาทงกำลังเล่งเป็นสมองออกหาตน จากไอเดียอุดมผลเพชรประพันธ์กันเพิ่มเสริมให้ดอกมวลดีเอียน จับปากกาดอกลิงกี้บ่มีวันกันตอนไป สมบังปัญญาไว้เลือนไหลโพปานน้ำ คติธรรมคำเกี่ยมเข้มบ่จางเอ้ยขั้นจืดง่ายละคุณโยมเอ้ยฟังใจยากกับลูกไปไผสิกล้าดอกว่ากัน ไผเป็นเหล่าน้ำปั้นหรือเหล่ากันดีกี่แก่ผลเปอร์เซ็นต์ระหว่างยากับลูกไปไปสิกล้าดอกกวางกัน ฝ่ายเพ่งสีดอกหวานนั้นบอบออมยาพระธรรมบุคคล เสียดายทุนเงินทองสิ่งของที่หาไว้ละใจบ่ใส่ขั้นพูดแผ่ว บ่เห็นแปลวเอ้ยขั้นเห็นโปง คิดผิดเหตุผิดของ ลงลำห้องกัดหัวแทงสีลูกขันโลปุน เมยาเอ๋ย ให้บ่อยากรวมหุ่นทำบุญหาปูปูเล้าตายละ
เป็นครับ
ท่านไปหลายจิบหายทรัพย์ท่านหลับลงบ่ทันรวม บ่ลงความกันน้ำเลย แนวพาเสียขาดความเสือละอย่าคุ้มหัวกันใจเสือละอย่าดันหัวเต่าตาม เอออย่าดันหวยสู่สร้างมันเขินทางดอกตั้งกัน
ที่สั่งที่เรากินเนี่ยท่านนะ
เรื่องทำทานดอกบานนั้นลูกพญาบ่ยินดีละ
ดีเลย
ฉันบ่มีสถานเสือพระสงฆ์ขันองค์เจ้า แต่วัดว่าบ่เคยกล่าว อยากอายเงา เจ้าของยาง คิดกันไปคนทางระหว่างยากกับลูกไปใจนั้นหักตั้งกัน คิดเบิ่งดู นะอ่านเงินทองดอกว่านั้นมันหายากเหลือกันดาด
เออ
สิพาเสียดอกทั้งวัดไผ่บ่ยินขั้นดีด้วย
ดีตั้งใจสั่ง
แม่นสิรวยเป็นแสนล้าน บ่ทำทานกันแจกใจ ละแม่ยาเอ๋ย
เออกูฟังอยู่
ตั้งใจฟังยังครับ
ตั้งใจฟังอย่างนั้นให้พอสมใจจากอย่าง
แม่ยาเอ๋ย
เป็นยังยัง
นะ บุญเป็นโตจังใด บ่มีไผขั้นบอกได้ทางไปบ่อยากเอา ยากับผัวกะยาว่าอย่ามาเป่าให้เครื่องหัวละอย่าคุ้มหนูให้กาดเหนียวบ่แม่นแนวสิเป็นได้
ดีใจเนี่ยครับ
ลูกเต้าเป็นคนหานะยาเสี่ยวไปใส่ขันท่านไป เอ้ยมันไหลคานละกลัวสิได้เงินตรานะมาใส่ตุงดอกเสียงไร
เที่ยวไปเพราะคน ยังไง
ตามคนนั้นอย่ายามปาน ลูกไผ่ขอข้าการยืนกะตายคาเดียว ไผ่บ้านเหี่ยวบนยำอายแล้วแต่ไผ่สิยันเยย อย่าส่วนเลยทางนี้นะเพลงสีนั่งบอกกันห่วมนะต่อประทานกันบ่ได้ตายสาวกังกะบ่ดอม เว้าทั้งเสียลูกบ่ปอมนะจะน้อมเหนียวขันเจียวจานนะเรื่องวัดว่าบ่สนใจแล้วแต่ไปสิสังไป เกิดแล้วตายลอยพันเที่ยวสินทานท่านบอกเกี่ยว
ไปทำบุญน้ำไปบ่เขาครับ
โอ้ยมีแต่เสียกันไปเดียว บ่มีผลกันจังตากันไทยนาสิมังมูล อย่ากวนใจกันในอุ่นละเครื่องคุณในสังกัน ขายให้นาเฮือนสารไปต่อตานต้องหมดเนื้อละ
นั่นดอก
คงบ่เหลือปองก่อน
เอาไว้
ขอถอนตัวบ่เก่าห่วม เพ่งสีขอเลื่อนควม พี่บุญธรรมเอ้ย แพงสีขอลื่นควมยอมจังลูกสามพาย ท่านบ่ได้ โอ้ ย นาง ดอกเพียเอ้ยนั่นละนาน นะ ลานน้อย โอ้ นะ ลานเดือยม นะนอน เดิม
เย่ เย่ บา นี้
บัดใดล่ะ
อะไร
บัดใดล่ะ
คุณขนาดบางทีไม่บอกเล่าก็มีประเทศ อีปามเปิดทาง นะแจ้งกระจ่างภาพมนจีไปเรียนมนเป็นวันมนอยู่คือบ้าน นะเป็นดูกาเฮวากากันพวงโล ผลบอลตกกัดย่อยกันเลยแรงดอกไอ้พงได้ยินฟ้าลังโอน กำไปลูกแค่เสือหวังให้น้องโซกันน้ำกันเองแต่น้ำดีเสียงจริงที่ตั้งไปนอนคอยทาน คนบ่ตกลงมากระแดงพอปานเส้นบางบอนตกบางบอนแดงหมดปานฟ้าก็ตกกัน นะเออโอกาสปฏินันคำเทศนาเสียงต้นเตือนนะยังยังยังให้สว่างก็พันเดียวกันเดียวครวนยังหูมาทั้งนี้ฟังกวีสิสิ เพียเป็นแหล่สู่ฟังพ่อได้หายโศกห่วงลันท่ากองป้องกันใจเดี๋ยวนี้โอกลุมตาย แน่ คำคงเกียรติกันเด่นดินพร้อมกำลังยินสวรรค์โลกวิไลสมัยยอน พ่อแม่พวงไปเฮากำลังเตือนตัวจังเดินกำลังเด่นนะโอ้ยบ่มีราชาที่เราเป็นทุกสิ่งอย่างเสมอนี้กำลังได้พัฒนา อ้าวเบิ่งเอาเถิดนะแต่บ้านนอกเลยมันเป็นกันไปเสมอว่าอันตาดอนลงดาวปิดแต่เก้าก่อนกี่มันไกลกันคนละบอนเล่ากันแพ้ โบราณกับสมัยน้อโซมือรถปานปาน ทางที่ดินละละ สะอาดตา โล สถาน เออตั้งไว้ตอนนี้ นะ ก็เชิญหันโสดทาง นั่งฟังเรื่องที่ทำทำฟังแล้วจำกะทิพจประโยชน์คุณนั่งเรือโลนนะสาธุชนทั้งกายตั้งใจดอกจดจ่อฟังเอาเรื่องยมพอ ยมเมียออกเท่าเยาห่วงห่วงแต่นอน นะโอ้ยยุ่งสาซ้ำสอนตอนไม่ทำสมัย คอยฟังไปสมใจจิตพิลตองดอกตวงจาง ตั้งใจฟังแต่ตอนต้นจนถึงปลายทางเรื่องมาฟังทั่วสีเหลืองกำลังเริ่มสตาร์ทเก่งตะลิงหอตุสีไม้ นะเออฉันสิพาเรื่องใหญ่ไปทุ่มเมืองเรื่องสวรรค์ นะ ผู้โดยสารก็คือโยมมานั่งรอกันซ้อนสองคือตำนองของท่านดานพวกที่ยังขึ้นสอนสร้าง สามชีวิตที่อยู่อย่างตั้งต่อไปใส่โง่เห็นแจ้งยังกันเดีย ไปมันดาก็เก้าสี่ละสอนสร้างเจ้ายังบู สมกับเป็นเจ้าพุทธกายใจเพียวอย่าทิ้งแถวเลวเชื่อ อย่าคือเสือดอกบัว ตาคุณบิดามารดาสองพุทธาลูกแก้วไปยินแล้วอย่าล่างเกินนะเออใจเขาได้เดินมานั่งนอนต่อลำเพียงนะอย่าลาวีผู้มีคุณพ่อแม่คุณเป็นปองเลียงแต่ตกเพียงกันเสียงปอยดาปนันกันกับลายตั้งลงใจลูกไปลูกจะไม่ยินตองนะเอออย่าเป็นไม่ตั้งปองผิดห้องอีต่อสินธรรมอย่าก่อกรรมทำเวรบาปเขียนในห้องอ่อนตั้งเมสอนตั้งสอนลาน
ฟังโย
เออตั้งมุตตาตุนิสาอย่าเข้มแก่นเราโกรธอายพากันเอาใจใส่ประสานความซอยกำทำสร้างเราแต่งกิน เอออย่าให้วางตั้งแต่ลิ้นลมปากใจจา ผู้สินทานภาวนากับวัดบ้านแต่ยังน้อยทำตามห้อยพระองค์เจ้าจะต้องอยู่ผู้สีปองยาตาดงลำพองยิ่งไปดองลือบานมินาตานที่นั่งนอน เอออย่าเป็นเสือดึงเป่าสวนประมาณตอ โอ้โห ถ้าจะถูกกันเพียงปล่อยยาสบายโรยนิ่มฟ้าดินแดงเจ้าเพียงยาโอ้ยเพียงขยันก็สั่งยามห่างดอกกลางตัว คือพ่อตายเดี๋ยวก่อนต้องสนองตอบเราเพียงคุณนะสละทุกทำตามที่คนกันโดนช่วยนะ ทุกกันรวยกันปีนี้ ป่าผู้นี้มีใจกายไม่สิพาถูกใจและเป็นสีโอไปทำมุนาพอ เจ้า กันปีนี้ ว่าแน่กินสลนานลูกคำ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ลูกเปีย
ว่าเป็นยุคนี้เราบอกเป็น นะเล่นกันเป็นนี้กาหน่อยนาใจตายบ่ นะไว้เลยเก่งบ้านไปไปไปหลายทางสนใจฟังแฟนนามาสามาบันทึกเกี่ยว นะอาจจะดีเป็นเคยแม่นนะแต่นั้นกันต่างหัวใจนะถ้ากันรู้ไปใส่ ใกล้มือไปกับสอนนะพวกยกหม้อดอกแลนซ้ำ นะเอ๋ไปดอกดอกตั้งเสียตั้งดิ่งเก็บไป นะไปให้โลกหัวโขงกินตั้งสินจนนอนเกียง นะพอตั้งแต่ตาเจ้าจองนะความเดียวหอมวันสีเด่นความโลภะเผาเป็น นะเลยไปต้องต่างเราไป ตั้งป่วยใจ นะบาเรยมนะโอ้ โอ้ โอ้ ละจอน นะโอ้ นะยืนแทงว่าแต่จะบอกไปคนบางยังยิงจะลายนะว่าตาลายมาม้วนเขาแก้วม้วนเขาเสื่อมนะที่จะเปิดเปิดน้ำปีในดินกระดาษร้อนนะเที่ยวตาไปมาร้อนนะอยากจะกินได้ตายมันไปตั้งไปตอนเดือนะเอามารานีคุณต้องมาฟังเรื่องการตอบแทนดานนะว่ามันอยากจะรู้คนที่ใส่เป็นใจแผ่วนะหัวใจแผ่วจากการ นะหัวจากทางงามถึงปองพอถนนลำพองยิ่งขยองเป็นดาหัวดำนาดอกกินคืนนะทำไมแม่ ปราปื้มดุดเป็นต่อการหายนะสิ่งใดๆแม่เคยสอนลูกข้ามอนกันลินแก่น นะทางเงียบเป็นสีซอยนะอันไม่สูงอันน้องซอยนะปล่อยไปหาที่นี้ใจตั้งมาต่อกันนะเรื่องต้องคุณนาพอนั้นลูกที่ตานที่มันกันนะเฮ็ดให้หน้าตาตั้งเป็นตานาคนกันไล่ได้
นี่คือแม่
นะให้เหลือกินแต่ใจ นะตายเอาเงินทำบุญพอ นะเรื่องที่เขากินตอนนะคือให้ได้ตอนนั้นต่อผลป่าสมเสร็จนะเมื่อมาที่เลือกลูกหักเรา ดีนะท่านเอามีผลลัพธ์เป็นก่อนเหมือนกันเป็นเจนเหมือนนะเป็นการเป็นไปนานนะให้ท่านตายท่านตาบันดาลนะตายท่านทำรองลูกด้วยทุกประการนะลูกใช้บอกข้าในวันตาวันถึงสารนะต้องการอื่นฟ้าต้องคอยพากันแต่งตั้งเงินนะพาทำนั้นเป็นสารนะผู้ที่คุณในมุนโต แม่ที่ใจตั้งตอนนะลูกที่ตั้งหน้าตายแทนที่ได้ดอกไม้แก้วนะเป็นลูกแก้วไม่แก้วแน่นอนการตันตัวนะผู้ตอบบุญแทนคุณขอแม่บุญกันมองเรียง นะไม่แก่กันก็กัน นะยกเสือฟังแค่สันสัน ความสุขความลงลำบากท่านเดียงที่ก่อนดีนะที่จะในมีนานาที่มันขาดโดยนะผู้ชายคนสอนอย่างลงไปเนื้อนั่นเสียงเต่า นะไม่ ไก่มองตา ที่กาตากาลานช่วยนั้นมีโจกำมวยนะต้องทำบุญให้ได้มาจากใจอย่าเอาใจนะต้องลูกย้ายต้องลูกไปนะตั้งใจใส่เป็นหัวปีนะตั้งอยู่ตรงนี้มันบ่ายคือมือแดง
ใจใส่
นะ เราเป็นสีอางพันยายบ่พอ นะ เดี๋ยวเรากลับมาอาจจะตั้งสมันคงจากการเข้ามาแรงนะ
ไป กระโลก ความรู้สึก
เกิดใจโลกทั้งเกมเกมหวังเวลาที่หลังนะอย่ามีบางสามใจให้เปลี่ยนใจกันเจ้า นะเนื้อข่าวไปนานนะตาคิดเป็นมุนนะอย่าสิพาทำบุญนะลูกแท้สีบ้าบ้าเสียสิ่งเราทิ้งของนะถึงที่ใจมองน้องไปแต่ในวันของเย็นนะคือเด็กแล้วตะโกนไปมาเป็นดอกพ่อก่อน นะไอ้น้ำอ่อนกันนี้เดียว นะท่านปริจาร มยา น้องมีศรัทธา เพียสิพาขันหอมหอม ตานัง ว่าแต่ง นะบ่นั้น โอ้ ย นอน นอน โอ้